สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ทุกคนคิดว่ารู้จักดีมากๆอยู่แล้ว แต่ผมรับรองเลยว่าเวอร์ชันนี้เอ่อไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแน่นอน นั่นก็คือเรื่องกระต่ายกับเต่าครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นจากช่อง YouTube Virus Studio Music คือแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็คือแอนิเมชันเรื่องนี้นี่แหละ ที่เอาโครงเรื่องนิทานอมตะมาเล่าใหม่ แต่เล่าใหม่แค่ครึ่งเรื่องแรกเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเรื่องมันหักศอกเข้าสู่ด้านมืดแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เราจะมาดูกันว่าเรื่องที่เคยใช้สอนเด็กๆ เรื่องความพยายาม มันกลายพันธุ์ไปเป็นโศกนาฏกรรมเลือดสาดที่พูดเรื่องการแก้แค้น การสื่อสารที่ผิดพลาด แล้วก็การเสียหน้าได้อย่างไง เอาละครับมาเริ่มกันเลย
คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับเวอร์ชันนี้เลยนะคะ มันไม่ได้ตั้งคำถามเรื่องความเร็วกับความช้าแบบเดิม ๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนแก่นของเรื่องไปเลย มันกำลังจะบอกเราว่าในยุคนี้เนี่ยการเสียหน้าในที่สาธารณะอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่าความพ่ายแพ้ซะอีก และจุดเปลี่ยนที่อันตรายที่สุดของเรื่องทั้งหมด ไม่ได้อยู่ที่เส้นชัยเลยค่ะ แต่อยู่ที่คำพูด แค่คำเดียวที่ถูกตีความผิดไปอย่างสิ้นเชิง
โอ้โห เปิดมาก็เข้มข้นเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเกิดเหตุกันก่อนเลย เรื่องมันเปิดมาที่ชุมชนสัตว์แห่งหนึ่ง ชื่อว่าโซสิ แล้วก็มีเต่าตัวหนึ่งกำลังเดินข้ามถนนไปตลาด แบบว่าช้ามาก ช้าจริง ๆ จนรถของสัตว์ตัวอื่นๆ เนี่ย ติดกันเป็นแถวยาวเลยครับ
หยุดตรงนี้ก่อนนิดนึงนะคะ คือนี่มันไม่ใช่แค่การบ่นเรื่องรถติดธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการปะทะกันของค่านิยมเลย คือเร็วปะทะช้า กระต่ายที่กำลังจะโผล่ออกมาเนี่ยเขาไม่ได้แค่หงุดหงิดนะ แต่มองว่าวิถีชีวิตแบบเต่า มันน่ารำคาญ มันไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมันสะท้อนสังคมเราตอนนี้เลย ที่ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องทันใจ
จริงด้วยครับ แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนด่ามาจากข้างหลังเลย เป็นกระต่ายขาวตัวหนึ่งที่แบบทนไม่ไหวแล้ว ตะโกนลั่นเลยว่า เฮ้ย ไอ้เต่า เอ็งเดินช้าจังวะ เต่าก็หันมาสวนกลับแบบไม่ยอมเหมือนกัน บอกว่ากูเป็นเต่า เห็นกูเป็นจรวดเหรอจะให้ไว ถึงจะช้าแต่ก็ถึงที่หมาย
บทสนทนานี้ล่ะค่ะ คือการประกาศสงครามเชิงปรัชญาเลย ฝั่งหนึ่งคือเร็วคือทุกสิ่ง อีกฝั่งคือช้าๆแต่มั่นคง มันคือการปูเรื่องไปสู่การพิสูจน์แล้วว่า แนวคิดของใครกันแน่ที่ถูกต้องในสายตาสังคม
แล้วกระต่ายก็เอาจริงเลยครับ เขาหัวเราะว่านแล้วก็ท้าเต่าวิ่งแข่งซึ่งซึ่งหน้าเลย บอกว่าถ้าคิดว่าความไวไม่สำคัญ งั้นเรามาแข่งกัน จะดูซิว่าที่บอกว่าช้าแต่ไปถึงกับความไวระดับเทพ อันไหนมันเจ๋งกว่ากัน ที่สำคัญคือมีเงินเดิมพันสูงถึง หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีหมาจิ้งจอกมาเป็นกรรมการด้วย เรื่องนี้มันเลยใหญ่โตเกินกว่าแค่การทะเลาะกันบนถนนไปแล้ว
ใช่ค่ะ การมีเงินเดิมพัน มีกรรมการทำให้มันกลายเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่ต้องพิสูจน์กันต่อหน้าสัตว์ทุกตัวในชุมชนนั้น ใครแพ้ไม่ได้แค่เสียเงิน แต่เสียหน้าแบบยับเยินแน่นอน
พอถึงวันแข่งนะครับ พอเสียงปืนสัญญาณดัง ปัง กระต่ายก็พุ่งตัวออกไปเหมือนลูกธนูเลย ทิ้งห่างเต่าแบบไม่เห็นฝุ่น แต่ด้วยความชะล่าใจแบบสุดๆ วิ่งไปได้พักใหญ่ๆ ก็แวะซื้อชาเย็นกิน แล้วก็ไปนอนงีบใต้ต้นตาล เพราะมั่นใจมากว่ายังไงเต่าก็ไม่มีทางตามทัน
ซึ่งตรงนี้เรื่องยังดำเนินตามนิทานเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ เป็นการสร้างความคุ้นเคย กล่อมให้ผู้ชมตายใจว่ากำลังดูนิทานเรื่องเดิมที่เคยฟังนั่นแหละ ซึ่งเป็นกลวิธีที่ฉลาดมาก เพราะยิ่งเราคุ้นเคยกับมันเท่าไหร่ ตอนที่เรื่องมันหักมุม เราจะยิ่งช็อกมากขึ้นเท่านั้น
ในเรื่องมีรายละเอียดเล็กๆ ที่น่าสนใจแทรกเข้ามาด้วย คือตอนที่หมาจิ้งจอกยิงปืนปล่อยตัวนักกีฬาเนี่ย กระสุนดันพลาดไปโดนนกแร้งที่บินอยู่ร่วงลงมาทำให้กรรมการกับฝูงสัตว์ต้องรีบวิ่งไปช่วยกันก่อน ก็เป็นความวุ่นวายเล็กๆ ที่เกิดขึ้น
อืม เป็นรายละเอียดที่เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ แต่ก็ช่วยเสริมธีมของความผิดพลาดที่ไม่คาดคิด ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักของเรื่องในครึ่งหลังเลย
กลับมาที่การแข่งขันนะครับ เต่าก็ค่อยๆ ต้วมเตี้ยมเตี้ยมเดินมาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันที่ต้นตาลที่กระต่ายนอนอยู่ ลูกตาลก็หล่นใส่หัวเขาอย่างจัง กระต่ายสะดุ้งตื่น เห็นเต่าใกล้จะชนะ ก็รีบวิ่งสุดฝีเท้าเลยครับ แต่ก็ไม่ทัน เต่าเข้าเส้นชัยไปก่อนแค่ก้าวเดียว
และนี่แหละค่ะ คือจุดที่ความขัดแย้งมันเริ่มเปลี่ยนรูป จากการแข่งเชิงอุดมการณ์กลายมาเป็นความอัปยศส่วนตัวของกระต่าย เขาไม่ได้แพ้กับความพยายามของเต่า แต่เขารู้สึกว่าเขาแพ้กับความประมาทของตัวเอง ต่อหน้าทุกคน
แล้วเต่าก็เดินเข้ามาตอกย้ำแผลนั้นให้ลึกลงไปอีกครับ เขาพูดกับกระต่ายว่า นี่แหละข้าบอกแล้วไงว่าช้าๆ แต่ก็ถึงนะ ดีกว่ารีบจนลืมสมอง พอพูดจบสัตว์ตัวอื่นก็พากันหัวเราะเยาะกระต่ายกันยกใหญ่เลยครับ โอ้โห จุดนี้มันเจ็บปวดมากนะ กระต่ายอับอายจนหน้าแดงก่ำปาเงิน หนึ่งพัน บาทใส่หน้าเต่าแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย ซึ่งน่าสนใจนะครับ ปกตินิทานมันควรจะจบตรงนี้ กระต่ายได้บทเรียน แต่เรื่องนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเอง
ใช่เลย เพราะนิทานต้นฉบับสอนเรื่องความพยายาม แต่เวอร์ชันนี้กำลังจะบอกเราว่า การเสียหน้ามันน่ากลัวกว่าความพ่ายแพ้ คำพูดของเต่าในบริบทนี้ แม้จะเป็นคติสอนใจที่ดีนะคะ แต่มันก็ทำหน้าที่เหมือนราดน้ำมันลงบนกองไฟแห่งความอัปยศของกระต่าย และไฟกองนี้กำลังจะลุกลามจนไม่มีใครควบคุมได้
แล้วมันก็ลุกโชนขึ้นมาจริง ๆ ครับ เรื่องตัดมาตอนบ่ายสามโมง กระต่ายยังคงแค้นฝังหุ่นอยู่ เลยโทรศัพท์ไปปรึกษาผู้เฒ่ากระต่าย เล่าเรื่องความพ่ายแพ้และความอับอายทั้งหมดให้ฟัง แล้วผู้เฒ่ากระต่ายก็ฟังเงียบๆ ก่อนจะให้คำแนะนำกลับมาสั้นๆ แค่คำเดียวว่า เก็บ
มาถึงแล้วค่ะ จุดพลิกผันของเรื่องราวทั้งหมด
แค่คำว่าเก็บคำเดียวเนี่ยนะครับ ตอนแรกที่ผมฟังก็ยังงงๆอยู่เลยว่า มันจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้ยังไง
นี่คือความอัจฉริยะและความน่ากลัวของการเล่าเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะคำว่าเก็บในภาษาไทยมันกำกวมมาก ความหมายที่ผู้เฒ่าน่าจะตั้งใจสื่อก็คือ เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจซะ หรือเก็บมันไปเป็นบทเรียนแล้วก็ปล่อยวาง ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดี แต่ในอีกความหมายหนึ่งซึ่งเป็นภาษาพูด เป็นสแลง มันอาจหมายถึง ไปจัดการมันซะ หรือไปเก็บกวาดให้สิ้นซาก
เหมือนเป็นคำสั่งให้ไปจัดการคู่กรณีให้หายไปเลย น่าคิดนะครับว่าทำไมผู้เฒ่าถึงใช้คำที่มันกำกวมขนาดนั้น ไม่คิดว่ามันเสี่ยงหรอครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้ให้คำตอบ แต่ปล่อยให้เราคิดต่อ บางทีผู้เฒ่าอาจจะแค่พูดไปตามความเคยชินไม่ได้ไตร่ตรอง แต่ผลลัพธ์มันเลวร้ายเพราะว่าผู้รับสารไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติ กระต่ายกำลังถูกครอบงำด้วยความโกรธ ความอับอาย และความใจร้อนซึ่งเป็นนิสัยเดิมของมันอยู่แล้ว เขาไม่ได้ต้องการคำปรึกษาที่ซับซ้อน เขาต้องการทางออกที่รวดเร็วและเด็ดขาด ดังนั้น สมองของเขาจึงเลือกตีความคำว่าเก็บในความหมายที่รุนแรงที่สุด และตรงกับอารมณ์ของเขามากที่สุดในทันที
และหอก็ตีความในแบบที่เลวร้ายที่สุดจริง ๆ ครับ เรื่องตัดภาพมาที่บ้านของเต่ากำลังจัดปาร์ตี้ฉลองชัยชนะกันอย่างมีความสุขเลย มีภรรยา มีลูกๆอีก สาม คน เป็นลูกชายหนึ่งลูกสาวสองกำลังจะกินสเต็กกันด้วยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนั้น เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบมากครับ
การสร้างฉากที่สงบสุขและสมบูรณ์แบบขนาดนี้ขึ้นมามันมันเป็นเจตนาที่โหดร้ายมากของผู้สร้างเลยนะคะ
พ่อเต่ากำลังสอนลูกๆอยู่เลยครับว่า คนเราควรให้เกียรติกันนะลูก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ให้เกียรติคนอื่น เราจะพบกับสังคมรังเกียจ แต่ยังไม่ทันขาดคำประตูก็ถูกถีบเปิดออกเสียงดังปั้ง กระต่ายยืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือขวาน อีกข้างสะพายปืนไรเฟิลโห ตรงนี้คือช็อกเลยนะครับ จากนิทานเด็กกลายเป็นหนังฆาตกรรมไปแล้ว
และคำสอนเรื่องการให้เกียรติที่พ่อเต่าเพิ่งพูดไป ก็กลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและย้อนแย้งที่สุดในทันที เมื่อเทียบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกไม่ได้รับเกียรติของกระต่ายนั่นเอง
มันโหดร้ายมากครับ กระต่ายไม่พูดพร่ำทำเพลง คว้างขวานในมือไปปักที่กลางหัวของลูกสาวเต่าจนเสียชีวิตทันที จากนั้นก็เดินไปดึงขวานออกมาหน้าตาเฉย ในขณะที่ลูกเต่าอีกสองคนกำลังกอดกันร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว เขาก็โยนระเบิดขนาดเล็กใส่เด็กทั้งสองคนจนเสียชีวิต คือมันพูดไม่ออกเลยครับ
นี่คือการนำปรัชญาเรื่องความเร็วของกระต่ายมาใช้ในทางที่เลวร้ายที่สุด เขาแก้ปัญหาความอับอายของตัวเองด้วยความรวดเร็วและเด็ดขาด ไม่มีความลังเล ไม่มีการไตร่ตรอง มันคือการกระทำตามสัญชาตญาณดิบที่ถูกกระตุ้นด้วยความแค้นล้วนๆ
เรื่องยังไม่จบครับ แม่เต่าเห็นลูกตายต่อหน้าต่อตาก็ทนไม่ไหว คว้าเก้าอี้ฟาดไปที่กระต่ายจนล้ม แต่กระต่ายก็ม้วนตัวหลบอย่างรวดเร็ว แล้วใช้ปืนไรเฟิลยิงสวนไปที่แม่เต่าจนเสียชีวิตไปอีกคน ตอนนี้เหลือแค่พ่อเต่าคนเดียวที่พนมมือร้องขอชีวิต
การทำลายล้างครอบครัวที่แสนสุขนี้ มันก็เปรียบเสมือนการทำลายคติสอนใจของนิทานเรื่องเดิมให้พังพินาศไปพร้อมกันเลย มันแสดงให้เห็นว่าความโกรธแค้นที่เกิดจากการเสียหน้าเพียงครั้งเดียว สามารถบิดเบือนคุณค่าทุกอย่าง และเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจได้
และก่อนที่กระต่ายจะลงมือกับพ่อเต่า เขาพูดประโยคที่น่าขนลุกที่สุดออกมาครับ เขาพูดว่า ขอโทษทีนะ พอดีไม่ชอบทำอะไรชักช้า คิดอะไรก็ทำเลย ซึ่งมันคือการเอาปรัชญาของตัวเองมาเป็นข้ออ้างในการฆ่าคน จากนั้นเขาก็ใช้มีดแทงที่หัวของพ่อเต่าจนเสียชีวิต แล้วก็เดินไปเปิดแก๊สในครัว ก่อนจะโยนระเบิดอีกลูกเข้าไปในบ้านจนเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น จบสิ้นครอบครัวเต่า
คำพูดนั้นคือบทสรุปตัวตนของกระต่ายในเวอร์ชันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความพ่ายแพ้เลยแม้แต่น้อย แต่กลับยึดมั่นในความเร็วและความเด็ดขาดของตัวเองอย่างสุดโต่ง และใช้มันเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกด้อยค่า
หลังจากก่อเหตุสะเทือนขวัญแล้ว กระต่ายก็กลับถึงบ้าน แล้วโทรไปรายงานผู้เฒ่าด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจมาก บอกว่า ท่านครับ ผมทำสำเร็จแล้ว ท่านบอกให้ผมเก็บ ผมเก็บเรียบเลยครับท่าน สะใจยิ่งนัก
อืม ซึ่งเป็นการยืนยันเลยว่าเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจจริง ๆ ว่า สิ่งที่เขาทำลงไปคือการทำตามคำแนะนำของผู้เฒ่า เขาไม่ได้รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย
ผู้เฒ่ากระต่ายได้ยินก็ตกใจมาก ถามกลับไปแบบงงๆว่า เก็บอะไรของเองหรือ กระต่ายก็ตอบอย่างมั่นใจว่า ก็เต่าไงท่านข้าฆ่าทิ้งเก็บเรียบเลย
และนี่คือช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจและน่าสลดใจที่สุดของเรื่อง
ผู้เฒ่าถึงกับช็อก แล้วอธิบายความหมายที่แท้จริงให้ฟังว่า ไอ้โง่ ที่ข้าบอกให้เอ็งไปเก็บคืออย่าไปคิดอะไรมากจบ เก็บไว้ในใจแล้วเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปโว้ย พอได้ยินแบบนั้น กระต่ายก็อ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูก พูดได้แค่คำเดียวสั้นๆว่า อ้าว แล้วเรื่องก็ตัดจบลงตรงนั้นเลยครับ คือ อึ้งไปเลย ทั้งหมดนี้เกิดจากคำพูดผิดๆคำเดียวเลยครับเนี่ย
มันคือโศกนาฏกรรมของการสื่อสารโดยแท้จริงค่ะ เรื่องนี้ใช้ลักษณะนิสัยที่เป็นจุดอ่อนของกระต่าย คือความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่น มาเป็นตัวขยายผลของความเข้าใจผิด จนนำไปสู่หายนะที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกเลย มันไม่ใช่แค่นิทานแล้ว แต่มันคือคำเตือนที่ทรงพลังมากเกี่ยวกับอันตรายของการสื่อสารในภาวะที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล
ชัดเจนเลยครับว่านี่ไม่ใช่นิทานกระต่ายกับเต่า ที่เราเคยฟังตอนเด็กๆอีกต่อไป แต่มันคือการตีความใหม่ที่ดำดิ่งลงไปสำรวจด้านมืดของความพ่ายแพ้ ความอับอาย แล้วก็ผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัวของความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย
มันเปลี่ยนจากนิทานสอนคุณธรรมสำหรับเด็ก ให้กลายเป็นโศกนาฏกรรม เตือนใจสำหรับผู้ใหญ่ไปโดยสมบูรณ์ และมันทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดเยอะมาก
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับพวกเราครับ เรื่องนี้อาจจะกำลังบอกเราว่า ภายใต้เรื่องเล่าสอนใจที่ดูเรียบง่าย มันอาจซ่อนอารมณ์ที่ซับซ้อนและรุนแรงของมนุษย์เอาไว้ และบางครั้งการสื่อสารที่ผิดพลาดเพียงนิดเดียว เมื่อเจอกับคนที่มีสภาพจิตใจไม่พร้อม มันก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด เท่าที่จะจินตนาการได้เลย
ใช่ค่ะ นิทานต้นฉบับสอนคุณธรรมของความมุ่งมั่น แต่เวอร์ชั่นนี้กลับตั้งคำถามที่แตกต่างและเข้ากับยุคสมัยของเรามากกว่า คือในโลกที่ให้คุณค่ากับความเร็ว กันได้ผลลัพธ์แบบทันทีทันใด และภาพลักษณ์ต่อหน้าสาธารณชน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความใจร้อนนั้น ถูกผสมเข้ากับความรู้สึกเสียหน้าอย่างรุนแรง และการสื่อสารที่ล้มเหลว มันทำให้เราต้องกลับมาคิด ไม่ใช่แค่ว่าใครชนะในการแข่งขัน แต่ต้องคิดถึงราคาที่เราต้องจ่ายจากการรับมือกับความพ่ายแพ้และความอับอายของตัวเอง
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากเลยครับ
อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ มีเรื่องเล่าหรือคติสอนใจง่าย ๆ เรื่องไหนอีกบ้างที่ความหมายของมันอาจพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ทันที หากเราลองมองมันผ่านเลนส์ของความคับข้องใจในยุคปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน และความเป็นไปได้ของการตีความที่ผิดพลาด เพราะบางทีปีศาจที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในนรก แต่อยู่ในความเข้าใจผิดของเราเองนี่แหละค่ะ